ซุปเปอร์บอนโกอินเตอร์ตระเวนสอนมวยที่อเมริกาหลังดับซ่าเปโตรเซียนนะครับ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของเจ้าสังหรือว่าซุปเปอร์บอนลูกเจ้าแม่สายวารีนะฮะหรือว่าซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆนะครับหลังจากที่โค่นยอดมวยคิกบ็อกซิ่งจอร์จิโอเปโตรเซียนด้วยลูกเตะก้านคอนะฮะบริเวณใบหน้าด้วยนะฮะจนทำให้เปโตรเซียนเนี่ยกรามหักเลยทีเดียวนะฮะซึ่งทำให้ ซุปเปอร์บอนคว้าแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทได้สำเร็จในศึก ONE First Strike เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่าสุดนะครับเจ้าบอลนะก็บินลัดฟ้าไปสู่มหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อไปเป็นวิทยากรนะในเรื่องของการฝึกมวยไทยพร้อมกับท่องเที่ยวและพักผ่อนไปในตัวด้วยนะครับ ไอ้หนุ่มเมืองลุงวัย สามสิบเอ็ด ปีนะฮะก็ได้ไลฟ์สดผ่าน อินสตาแกรม เพื่อพบปะพูดคุยกับแฟนคลับหลังได้แชมป์พร้อมบอกข่าวว่าการเดินทางครั้งนี้จะไปสมทบกับเพชรธนงเพชรเฟอร์กัสที่เดินทางไปแล้วก่อนหน้านี้หลังจากที่เพชรธนงเองก็ได้คว้าชัยในศึก ONE Revolution เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ในโอกาสนี้รถถังจิตเมืองนนท์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทก็เข้ามาแสดงความยินดีในไลฟ์สดด้วยเช่นกันนะฮะเพราะว่าเป็นคนพัทลุงเหมือนกันด้วยนะครับ สำหรับซุปเปอร์บอนและเพชรธนงนะฮะสองคนนี้ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องคู่ซี้นะครับมีกำหนดเดินสายเป็นวิทยากรสัมมนาฝึกมวยไทยหรือว่าคลินิกมวยนะฮะตระเวนหลายเมืองในอเมริกาเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับโดยมีแฟนกีฬาที่ชื่นชอบกีฬามวยไทยให้ความสนใจลงสมัครฝึกวิชาจากยอดฝีมือชาวไทยทั้งสองเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว พร้อมกันนั้นทั้งคู่ก็จะถือโอกาสพักผ่อนอย่างเต็มที่หลังจากที่ฝึกซ้อมอย่างหนักมาเป็นแรมปีนะฮะ ในขณะที่อาการของเปโตรเซียนนะครับยอดมวยผู้เป็นตำนานคิกบ็อกซิ่งแต่ก็โดนซุปเปอร์บอนเตะกรามหักและรักษาตัวที่โรงพยาบาลในประเทศสิงคโปร์ก็ออกมาให้ข่าวว่าก็กำลังจะได้กลับบ้านแล้วนะฮะกลับอิตาลีแล้ววันพรุ่งนี้นะฮะวันเสาร์นะ ก็จะบินกลับอิตาลีช่วงเย็นๆอันนี้ก็คือข่าวคราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับซุปเปอร์บอนสุดยอดมวยไทยนะครับ